สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มนะครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World Evolution นั่นเองนะครับผมเอาละครับเราจะไปเล่นกันต่อนะสร้างสวนไดโนเสาร์กันต่อนะครับตอนนี้พี่อาร์มก็มีไทรเซราทอปส์สองตัวแล้วก็มี สตูติโอมิมัสอยู่หนึ่งตัวมันหายไปไหนเราก็ไม่รู้อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นนี่ไงนี่ไง สตูติโอมิมัสนะครับนกกระจอกเทศน้อยตัวนี้นี่เองนะ เอาละทีนี้เดี๋ยวจะไป สร้างไดโนเสาร์ต่อนะครับ ที่เล็งจะสร้างไว้ก็คือเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับชื่อว่าเซราโตซอรัสนั่นเองนะตัวนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปสร้างตัวนี้เดี๋ยวเราต้องทำการสร้างจุดให้อาหารก่อนนะครับพี่อาร์มจะสร้างเป็น Carnivore Feeder นะครับตรงนี้เป็นที่ชมไดโนเสาร์ของเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างแถวๆนี้ แล้วก็จุดชมไดโนเสาร์นะครับ มันก็จะมาสร้างอยู่ประมาณนี้เลย อ่าใครชอบดูไดโนเสาร์กินเนื้อก็มาดูตรงนี้นะ ประมาณว่าแบบนี้ครับ อ่ามาดูกันครับว่า เซราโตซอรัสตัวนี้จะเป็นยังไงครับปึ๊บเดี๋ยวขออนุญาตฟักไข่กันสักครู่นะครับช่วงนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นก่อน ไหนดูดีได้ฟอสซิลอะไรมาบ้างอ่านี่ไง ได้เซราโตซอรัสมาเพิ่มครับแล้วก็ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยเจ้าสายพันธุ์นี้ต่อไป แล้วก็เราก็จะไปขุดฟอสซิลกันต่อนะครับผมเป็นฟอสซิลของเจ้าตัวนี้ดีกว่าก็เป็น ไดโนเสาร์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับจากประเทศจีนหัวหยางโกซอรัสนั่นเองไม่เคยได้ยินชื่อดูซิจะเป็นยังไงนะครับหัวหยางโกซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชชนิดอื่นๆที่เราสามารถสร้างได้ก็มีเอนโดมอนโตซอรัสนะครับแต่เดี๋ยวสร้างสตูดิโออ่าสตูดิโอมิมัสเพิ่มอีกสัก ตัวแล้วกันเพิ่มอีกสักสองตัวแล้วกันนะครับให้เขาเป็นแบบอยู่กันเป็นฝูงๆหน่อยแล้วก็จะสร้างเจ้านี่เพิ่มขึ้นมาครับจุดให้อาหารสัตว์กินพืชนั่นเอง ตอนนี้เราเริ่มมีสมาชิกมากขึ้นก็ต้องสร้างมากขึ้นครับอีกสักหนึ่งอัน เมื่อไหร่จะออกมาครับผม เซราโตซอรัสยังไม่มานะตอนนี้เราไปทำอย่างอื่นก่อนครับมีภารกิจอะไรให้ทำบ้างเขาบอกให้เราไปขุดฟอสซิลเอ็ดมอนโตซอรัสนะครับเอ็ดมอนโตซอรัสก็คือตัวนี้นี่เองเออไม่ใช่ตัวนี้นะไอ้นี่นกกระจอกเทศของเรา อ่ะ ปล่อยออกมาสองตัวเลย มาแล้วครับนกกระจอกเทศน้อย สตูดิโอมิมัสไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็ก กระจิ๋วหลิว ถ้าใส่ขนเข้าไปก็คือนกกระจอกเทศแล้วเนี่ย เฮ้มากินข้าวแล้วครับกินพืชกินพืชโอ้ภารกิจใหม่เข้ามาครับผมเขาบอกให้เราขับรถเข้าไปถ่ายรูป ในการขับรถไปถ่ายรูปนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแม้แต่น้อยนิดเพราะว่าเอ่อ อี พี ที่แล้วเราก็ไปถ่ายรูปกันแล้วนะ อี พี นี้พี่อาร์มก็เริ่มเล่นเป็นมากขึ้นนะครับ อ๋อจริงๆนะก็มีน้องๆขอเกมนี้มามาเยอะนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ชอบเกมนี้นะครับขอบคุณที่ชอบไดโนเสาร์เหล่านี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่อาร์มก็ก็คงจะทำกันไปยาวๆโอเคถ่ายรูป ได้กี่เหรียญเนี่ยถึง ห้าพัน เหรียญเปล่า โอ้โห แปดร้อยสามสิบสี่ เหรียญ เขาไม่ชอบสตูดิโอมิมัสกันละมั้ง มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไทรเซราทอปครับ ได้กี่พันครับ ห้าพัน ครับผม เอาครับ เอา โอเค จบภารกิจ กลับบ้านดีกว่า คนอย่าขวาง คนเรากำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ เจ้าที่กำลังปฏิบัติภารกิจครับ เดี๋ยวดู <laughs> วิ่งชนผู้คนไปเลย โอ้ อะไรกันเนี่ย ranger ทีมนี้ครับ ภารกิจใหม่เข้ามา เขาต้องการให้เรานะครับ วิเคราะห์พันธุกรรมของเอ็ดมอนโตซอรัสให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องสร้างเอ็ดมอนโตซอรัสด้วยนะครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เอ็ดมอนโตซอรัสนี่เราเราวิจัยกันมาตั้งแต่เริ่มเริ่มครับ ไปครับ เอ็ดมอนโตซอรัสจงออกมา เอ็ดมอนโตซอรัสก็จะเป็นไดโนเสาร์ปากเป็ดประมาณนี้นะครับ โอเค สร้างมันเข้าไป ตอนนี้ก็คงจะออกมาได้แล้วมั้ง เซราโตซอรัส ไป มาแล้วครับผม ไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ ไม่ใช่ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ เป็นขนาดกลาง ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ถ้าขนาดเล็กก็จะเป็นพวกแรปเตอร์ครับ ถ้าขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นพวกสไปโลซอรัส อ่า สไปโนไม่ใช่สไปโล สไปโนซอรัส แล้วก็พวกทีเล็กพวกนี้นะครับ อ่า เป็นไงล่ะ โคตรเท่ สุดยอดครับ ดูว่าเขาจะทำอะไรครับ นี่คนดูอยู่ข้างบนนู่นมาเป็นไงชอบไหมเซราโตซอรัส ไดโนเสาร์กินเนื้อของเรา เขาน่าจะชอบนะ ตอนนี้เราก็ เออเขาก็ มากินอาหารนะครับ ตรงนี้ เราเตรียมอาหารไว้ตรงนี้ให้ให้เขาแล้วนะครับ กัดไม่ได้โดนเนื้อเลย เออ แต่ไม่เป็นไร เท่อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ ทีนี้เราก็ต้องเอา เอ็ดมอนโตซอรัสออกมานะครับ ปึ๊บ ไดโนเสาร์ปากเป็ดของเรานั่นเอง มาแล้วว้า เป็นไดโนเสาร์กินพืชอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไงล่ะ สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ โห พอผิวหนังนี่พอมาโดนน้ำฟงน้ำฝนนี่ก็เลื่อมเลยนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ สมจริง นี่ครับผม เอ็ดมอนโตซอรัสครับ มีครีบบนหัวนะ แล้วก็ปากจะคล้ายๆปากเป็ดหน่อย มีรายงานเข้ามาว่ามีไดโนเสาร์ของเราตัวหนึ่งป่วยนะครับ เจ้าตัวนั้นนั่นเอง สตูดิโอมิมัส โอเค ไม่เป็นไร ไปที่ Ranger Station ครับ ไปทำการฉีดยา ฉีดวัคซีนรักษาสตูดิโอมิมัสกันก่อน Ranger เรานี้ขับนี่ไม่ต้องสนใจเลยทั้งสิ้นครับ กำลังปฏิบัติหน้าที่ มีความรีบร้อนอย่างสูง เดี๋ยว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 ชนชนห้องน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ ขออนุญาตไปรักษาก่อนครับ ไปรักษาเจ้า สตูดิโอมิมัสตัวนั้นก่อน โอเค ไกลไปไหมเนี่ย มันเป็นไดโนเสาร์กินพืชไปใกล้ๆหน่อย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำร้ายเราครับ ถึงมันจะทำร้ายมันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเราแรงเท่าไหร่ ชึกโอเค อีกดอกนึงดอกนึงโหหนีไปละ เสร็จยัง น่าจะหายป่วยแล้วโอเคครับหายป่วยแล้วเยี่ยม พอไดโนเสาร์หายป่วยปุ๊บเราก็กลับบ้านดีกว่าครับ อุ้ยนั่นไง ไทรเซราทอปส์ครับ ถ่ายรูปนิดนึงได้เท่าไหร่ สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด เอามาก่อน ถ่ายรูปไดโนเสาร์ไปขาย โอ้เมื่อกี้เห็นอะไรครับ เขาบอกว่าให้ปล่อยเจ้าไดโนเสาร์นี้ออกไปโอเคมันกำลังทำลายกรงอยู่นะครับโอเคปล่อยไปก่อนอ๋อโอเคนี่ภารกิจยังไงภารกิจที่เขาจะสอนเรา ภารกิจที่เขาจะสอนเราให้เราจัดการกับไดโนเสาร์ที่หลุดออกมานะครับ โอเคไม่มีปัญหาไดโนเสาร์หลุดออกมาแล้วมันจะเริ่มก่อกวนประชาชนนะครับตอนนี้ ทีนี้ขั้นตอนถัดมาก็คือเราต้องส่ง เอ ซี ยู Helicopter นะครับไปทำการยิงยาสลบใส่นั่นเอง โอ้โหไล่ล่ากันอย่างกับหนังฮอลลีวูด ยิงยังเนี่ยยิงยาสลบยังเนี่ย คนเดี๋ยวเดี๋ยวคนตายไปคน <laughs> โดนไดโนเสาร์เหยียบ มีคนตายคนหนึ่งโอ้น่าสงสารเหลือเกิน เราขับรถไปดูหน่อยดีกว่า ไปดูคนครับคน โดนไดโนเสาร์เหยียบไปเมื่อกี้นี้เอาหายไปไหนศพหายไปแล้ว โดนรถชนไม่ตายโดนไดโนเสาร์เหยียบตายนะครับ เอาโอเคไปที่ เอ ซี ยู ครับ ส่งเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้กลับบ้านครับที่อยู่ของมันอยู่นี่โอเค เอ็ดมอนโตซอรัสนะครับเกิดคลั่งขึ้นมาเมื่อกี้นี้ไหนดูเจ้านี่สิ เซราโตซอรัสครับทุกอย่างโอเคไหมเขาคงชอบที่นี่อยู่ เยี่ยมเยี่ยม ได้ได้ตอนนี้เจ้าเอ็ดมอนโตซอรัสของเราก็กำลังจะโดนส่งไป ในกรงนะครับตรงนี้นี่คือวิธีปฏิบัตินะครับเมื่อไดโนเสาร์หลุดออกมานั่นเอง โอเคค่อยๆลงค่อยๆลง นี่ครับขนส่งมาถึงตรงนี้แล้วเยี่ยม แล้วอย่าคลั่งอีกล่ะ ได้เวลาที่เราจะสร้างหัวหยางโกซอรัสแล้วมั้งครับไปครับเดี๋ยวทำการตัดต่อพันธุกรรมกันสักเล็กน้อยให้เขามีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะครับ ปึ๊บหนึ่งตัว มีอะไรสร้างได้อีกไหม เอาอย่างละคู่แล้วกันนะครับเอา เอ็ดมอนโตซอรัสมาอีกหนึ่งตัวแล้วกันตัดต่อพันธุกรรมสักเล็กน้อยเนื้อสอเราจะได้ตายยากๆครับ อันนี้ปึ๊บโอเค จะได้อยู่กันไปนานๆครับโอเคแล้วเดี๋ยวสวนตรงนี้เราก็จะสร้างเจ้าเซราโตซอรัสนะครับ อีกสักหนึ่งตัวแล้วกัน ปึ๊บจัดเข้าไปครับอีกหนึ่งตัวก็จะครบคู่นะเป็นสองตัวนะครับ ไทรเซราทอปส์เราก็มีสองตัว ออกมาหัวยั้งโกซอรัสมันจะคล้ายๆสเต็กโกซอรัสนะแต่เป็นสเต็กโกซอรัสที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีน ใช้ได้ใช้ได้สวยอยู่ นี่ครับผมโฉมหน้าของหัวหยางโกซอรัสมันก็คือสเต็กโกซอรัสประเทศจีน ประมาณนั้น ดังนั้นเดี๋ยวเราก็รอเซราโตซอรัสนะครับส่วนเอ็ดมอนโตซอรัสน่าจะออกมาได้แล้วอ่านี่ไงออกมาได้ละ โอเคโอเคโอเคมาครับผมเอ็ดมอนโตซอรัสอีกหนึ่งตัว ทีนี้เราก็จะสร้าง หัวหยางโกซอรัสอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราลองไปเยี่ยมชมกรงของเซราโตซอรัสดูบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ คราวนี้เราจะเข้าไปในกรงของไดโนเสาร์กินเนื้อเลยทีเดียว เดี๋ยวทางเข้าอยู่ทางไหนลืม สร้างเองก็ลืมเอง อยู่ทางโน้น ทางเข้ามันอยู่ทางโน้น ทางเข้ามันอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้ อ่า อยู่ตรงนี้ ขอเข้าไปหน่อย เดี๋ยวจะเข้าไปเติมอาหารด้วยนะครับ โอเค เติมอาหารเสร็จปุ๊บ ถ่ายรูปครับ แชะ ได้เงินเท่าไหร่ หมื่นสอง เอามาก่อน งก ไปครับผม เติมอาหารเสร็จปุ๊บ เดี๋ยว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 นะ ถ่ายรูปทีนึง ขอขอขอรูปหนึ่ง แชะ ได้เท่าไหร่ครับ หกพัน เอา นาทีนี้เอาหมด ไปครับ กลับบ้านครับ พอ พอแค่นี้ครับ เดี๋ยวไดโนเสาร์หลุด เราสามารถที่จะไปเล่นเกาะใหม่ได้นะครับ เฮ้ยครับผม เดี๋ยวเราไปเล่น ไปลองดูเกาะใหม่แล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค นี่คือเกาะอิสลามวยต้านะครับ เป็นเกาะที่ โอ้โห แลจะร้างนะ อ้อ พอจะเข้าใจละ ตอนนี้คือโดนพายุเข้านะครับ แล้วมันเสียหาย โอเค ตรงนี้เดี๋ยวพี่อาร์มขอ save และศึกษาก่อนนะครับ ว่าตรงนี้เราทำอะไรเราเล่นอะไรได้บ้างนะครับ เฮ้ยผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะกับเกม Jurassic World Evolution นะครับผม ถ้าชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่อาร์มด้วยนะครับ แล้วพบกันโอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม